สวัสดีครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนกว่านี้ผมมีอีกแล้ว วันนี้นะครับ ผมกับทีมงานหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 เราจะไปส่งมอบนะครับที่จังหวัดนครพนมนะครับอำเภอเรนูนะครับ วันนี้นะครับจบเงินสดนะครับ ด้านหลังผมนี้เป็นวีโก้แชมป์ 2.5 นะครับ ราคาเงินสด 260,000 บาทนะครับ วันนี้ส่งมอบจริงโอนให้จริงแท้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมนิพนธ์ออโต้คาร์จะพาชมรถนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ลูกค้าที่ติดตามใหม่นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ผู้ติดตามในช่องทางเพจนะครับ แล้วก็ให้ฝากเข้าไปกดติดตามใน YouTube ด้วยนะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์รีวิวชัดเจนแน่นอนนะครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้ผมมีอีกแล้วที่ YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็ช่องทางเพจนิพนธ์ออโต้คาร์วันนี้จะไปส่งมอบกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูรถคันนี้ก่อนที่จะส่งมอบถึงมือลูกค้าอำเภอเรนูนคร จังหวัดนครพนมครับ มาชมกันเลยครับ ไม่ต้องเดี๋ยว สำหรับคันนี้นะครับก็จะเป็นนะครับ โตโยต้าวีโก้แชมป์นะครับ 2.5 นะครับ VN Turbo นะครับ คันนี้ปี 2012 นะครับ คันนี้ปี 2012 หน้าเดิมท้ายเดิมสีเคยเก็บมา แต่วันนี้จะไปส่งมอบให้ลูกค้าที่ เรนูนครนะครับ วันนี้ลูกค้าจบเงินสดนะครับ วางมัดจำเรียบร้อยแล้วก็โอนกรรมสิทธิ์ให้แล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปส่งมอบกันนะครับ กับพี่ธนยศนะครับ ตอนนี้นะครับใครอยากได้รถแบบนี้นะครับ ให้กดติดตามไว้ได้เลยกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้ว่ามีอีกแล้วมีให้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ลูกค้านะครับท่านใดสนใจนะครับ อยากจะปีรถมือสองนะครับก็ สามารถนะครับสามารถเข้ามา ดูรถได้นะครับ กับผมเลยนะครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ วันนี้ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ เดี๋ยวครับแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมขอปิดไม้กันสั่นก่อนนะ มันยังไงไม่รู้นะครับเดี๋ยวก็นั่นนะครับ โอเคนะครับ ก็คันนี้นะครับก็เสร็จนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ พร้อมใช้งานเล่มพร้อมโอนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเดินทางไปนะครับ ส่วนรถด้านหลาย ๆ คันด้านหลังก็มีนะครับ มีมาให้เลือกนะครับ ลูกค้าอยากได้แบบไหนก็ให้กดติดตามไว้ได้เลยกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ วันนี้ก็เดินทางไปกันเลยนะครับ กับคันนี้ วีโก้แชมป์ 2.5 VN Turbo ปี 2012 ไปกันเลยครับ วีโก้แชมป์นะครับ 2.5 VN Turbo นะครับ คันนี้นะครับ 265,000 บาทจะไปส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ที่จังหวัดนครพนมนะครับ ตอนนี้กำลังออกเดินทางนะครับ กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว 260,000 บาทนะครับ คันนี้จบเงินสดไปส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ภายในสวยๆเลยนะครับ กับ วีโก้แชมป์ 2.5 VN Turbo ด้วยนะครับ คันนี้ไปที่นครพนมกันเลยนะครับ วีโก้แชมป์นะครับ 2.5 VN Turbo นะครับ คันนี้จะไปส่งมอบนะครับ FC อยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับอำเภอเรนูนครนะครับ ติดตามกันได้กับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านแน่นอนพร้อมเล่มทะเบียนนะครับ เราก็ อยู่ที่ถนนหมายเลข12นะครับ ออกมาจากบ้านแล้วนะครับ ดูนะครับดูว่าการขับรถทำไมผมถึงต้องขับรถไปส่งมอบ ดูนะครับ วิ่งเป็นร้อยนะครับพวงมาลัยไม่ต้องจับนะครับ นิ่งนะครับ เห็นไหมไม่มีสั่นไม่มีกระดุกนะครับเนี่ยรถคันนี้สภาพแบบนี้นะครับ อยากได้แบบนี้ต้องกดติดตามนิพนธ์ออโต้คาร์ไว้นะครับ จัดส่งถึงหน้าบ้านจริงแท้แน่นอน 100%ครับวันนี้ช่วงนี้นะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับ ถ้าตอบคอมเมนต์อะไรไม่ทันก็ขออภัยด้วยนะครับ เราจัดส่งจริงนะครับ จัดส่งมอบจริงขับไปส่งเองเลยนะครับ แล้วไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันที่บ้านด้วยนะครับ กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ไปถึงบ้านลูกค้าแล้วค่อยรีวิวกันต่อครับ สวัสดีนะครับ ขับมาถึงแล้วนะครับ ที่อำเภอเรนูนครนะครับ หมู่บ้านเราคันนี้เป็นคันที่
นนจันทร์ครับ
นนจันทร์คันที่2 นะครับ
คันที่สองครับ
คันที่2นะครับ อันนี้ขับมาส่งจริงแท้แน่นอนตามที่รีวิวให้เบิ่งทุกอย่างนะครับสำหรับผมวันนี้นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว งวดที่แล้วออกไปนะครับซื้อรถเพิ่นบ่รถแม่ครับลูกค้า15มาตั้งก็ได้14เต็มๆเลยนะครับก็ไว้ได้นะครับ วันนี้มาส่งมอบเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะมาสัมภาษณ์พร้อมกันกับพี่ธนยศนะครับ คือรอสักหน่อยพี่ธนยศยังมาไม่ถึงนะครับ กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็ขอบคุณคุณพี่นะครับ ที่ไปดูรถที่เต็นท์ด้วยแล้วก็น้องชายด้วยนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งมาพบกับพี่ธนยศกันกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว สักครู่หนึ่งครับ นะครับ ก็คันนี้นะครับเป็นคันที่ 2 แล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวพี่ธนยศมานะครับ ตอนนี้ลูกค้าก็รับรถแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมมาส่งมอบจริงนะครับ คันนี้เป็นวีโก้แชมป์นะครับ ราคา 260,000 บาทถ้วนนะครับ ตั้งราคาไว้ 265,000 บาทนะครับ เป็นตัว cab เปิดได้นะครับ เป็นตัว smart cab ตัวสูงนะครับ รถเคยทำสีมาบ้าง เป็นบางชิ้น ไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำแน่นอนนะครับ ที่สำคัญ เล่มทะเบียนพร้อมโอนให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วก็จัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับ ตัวนี้นะครับฟิล์มประหลอดติดให้ใหม่นะครับ ฟิล์มประหลอดติดให้ใหม่ แบตเตอรี่ใหม่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ รายละเอียดต่างๆ เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็โอนมาให้แล้วก็แจ้งย้ายมาที่นครพนมด้วยนะครับ นี่นะครับคือคุณพี่นะครับ วันนี้เดี๋ยวขอพี่ รอๆกันหน่อยนะครับนี่สัมภาษณ์เรื่องส่วนตัวเลยนะครับ
ครับครับ ครับ
เป็นจังไดพี่ไปเบิ่งรถกับเมื่อมาหอดบ้านเฮา
ก็ ก็คักอยู่ครับชัดเจนอยู่ครับคือคำเว้ารีวิวนั่นแหละครับ
ชัดเจนกว่านี้
ครับชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับ
บ่อีกแล้วนี่นะครับ
โอเค
<laughs> แต่เสือเบิดนะครับเสือเบิดเดี๋ยวผมติส่งมาให้นะครับ
ครับ
เสือส่งมาให้
ครับ
แต่ว่าตอนนี้คือรอพี่ธนยศมานะครับ อีกสักหน่อยก็คงจะมาถึงนะครับ ก็คันนี้นะครับ ก็สภาพก็คือ สวยจริงนะครับ ก็สวยจริงแท้แน่นอนนะครับ
ถ่ายมานี่นะ
นะครับนี่นะครับ
ไปด้วยกัน
และนี่นะครับ คนที่ไปด้วยกันนะครับ นี่เลย <laughs> เอาเลยเอาเลยเพิ่นวางไว้ว่านะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็ไปสวัสดีพี่ธนยศกันนะครับ มาถึงแล้วครับ
พี่น้องผมก็มาถึงแล้วนะครับ ที่นครพนม อำเภอเรนูเนาะหน้าแก่เรนูเลยเนาะแถวนี้เนาะ
นี่ก่อนนะ หน้าแก่เอ้ยไม่ใช่เรนูนครมือนี่เรนคร
เรนูนคร เรนูนครนครพนม
เรนูนครเหมือนที่ร้องรถแบบสวดตาม
นะครับที่เรามาบ่อยนะแล้วก็ FC ทางนี้เยอะนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้ลูกค้าซื้อสดไปดูรถที่เต็นท์นะครับ เต็นท์เราไปดูเสร็จแล้วก็ต่อรองราคาคุยกันรู้จบราคามาส่งถึงบ้านนะครับ
นะครับ
ตรวจสอบโอนให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าก็ไปดูรถที่จังหวัดมหาสารคามนะครับสำหรับ พี่เขาก็อยู่บ้านใกล้ๆเนี่ยเนาะไอ้ บ้านยังก็คือ
บ้าน
โนนจันทร์ครับ
อ๋ออยู่ใกล้ๆโนนจาน
นะครับมาสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับทุกท่านก่อน
พี่ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นะครับ
สวัสดีครับโอ้วันนี้
มา
FC เข้ามาหลายเด้เนาะมื้อนี้
เดี๋ยวผมขอ
FC เยอะ FC เยอะครับวันนี้
เข้าฝั่งนี้เดี๋ยวมันย้อนแสงครับย้อนแสง
นี่ FC เมืองนครพนม
เจ้าของรถผู้เอิ้นมาไหนพวก
ขอยกมือหน่อย
กดไลค์หน่อย
1 2 3นี่นะครับนี่นะครับคือลูกค้านะครับ
และเป็น FC เป็น FC นิพนธ์ด้วยนะครับกระเบิ้งไปเรื่อยๆนะพี่มัก
ครับ
เออเออมาขั้นใดก็
ขั้นใดก็ค่อย
ครับแม่นนะ
จะ หากัน
แมนครับก็ค่อยหากันมือนั้น
ครับ
เดี๋ยว
มีไผไปได้เบิ้งเนี่ย
3 ปีข้างหน้าจะสั่งใหม่ครับ
ครับผม ได้ครับผมขอบคุณล่วงหน้าขอบคุณล่วงหน้าขอบคุณ
โอ้ย
ปีก็ได้เอารถไป
ล่วงหน้า
ต้องเลยเป็นเบิดรถ
โอ้ย
เอารถไป
เบ้า
โอ้ยเราก็รุ่นใหม่แล้วเนาะไม่ใช่รุ่นเก่า
อยู่เลยนี่ อันมือนั้นมือไปเบิ้งรถผู้ใดไปเบิ้งรถก่อนผู้ใดเจ้าของรถ
3 ปีข้างหน้าเขาเชื่อใหม่ เออ3 ปีข้างหน้า
นี่เจ้าของรถ
ของรถทั้งหมด
ใส่เออแม่หมอมขึ้นไอ้เนี่ยโอ้ยคุยกันตั้งโดนขอบคุณครับอ๋อนี่เจ้าของรถนะครับ
นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ1
เออ
2 3นี่นะครับ
นี่ไปดูรถขอบคุณมากๆครับเอาเฮงๆ
ไปดูรถแล้วเราก็มาจ่ายเงินกันที่บ้านนะครับ เนี่ย
ไปดูรถที่บ้าน ไว้เห็นว่า
ไม่
ครับ
น้องลาไปเบิ้งรถด้วยบ้านอยากได้รถราคานี่
อืม
อ๋อติด
แม่นครับ
เดี๋ยวเบิ้งพี่เพจพี่นิพนธ์โดนไป
บ่โดนแล้วผมเบิ่งวันอาทิตย์นี่ก็มักเลย
เดี๋ยว
บอก
ครับ
ขึ้นหลายแถววะ
แต่ผมมักกัน
พี่ครับพ่อนี่เบิ่งมาหึงนี่
ฮะขึ้นหลายแค่นี่
แล้วพ่อเนี่ยมักกันสีเทาดำ
ขึ้นหลายแถววะ
พ่อมักสีเทาดำ
เขาจะเปย์จ่ายละ
สีเทาดำ
อ๋อ
ขึ้นหลายแถววะ
สีออก คอนบุรีเทาดำนะ
ครับครับครับ
อืม
แต่ว่า
ปวดเอาเลย
แต่
ลูกชายมักสีนี่ก็เอานี่ละ
เออ
สามรถมันถึงเนาะ
ครับ
จังหวะนี้ตะกี้ตะก้อนๆอ่ะไปเบิ่งรีวิวย้อนหลังละ400,000 กว่า
เออ เออ
ครับ
400,000 กว่าแมนอีหลีแมนอีหลีอืม
แมนครับตอนนี้มันลงมาหลายนะครับ
แมนอีหลีผมกันนั่นอยู่
ตอนนี้ก็
ราคารถ
ราคามันดิ่งลงมา
ผมแต่ของแชมป์เนี่ยมันบ่ธรรมดามันราคามันสูงอยู่ไหนแชมป์นะอืม
ครับ แต่ตอนนี้ก็คือราคามันนิ่งแล้วล่ะมันจะไม่ถูกไปกว่านี้แล้วยกเว้นอีก5 ปีที่ถูกแน่นอน
เออเออเออ เออ
แต่ว่าตอนนี้คือราคามันนิ่งแล้วมันจะอยู่ประมาณราคาเท่านี้
เดี๋ยวอีก 3 ปีเราซื้อใหม่
เออ
อีก3 ปีซื้อใหม่
3 ปีขอบคุณลงหน้าขอบคุณลงหน้าครับพี่
ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับขอบคุณเลย
3 ปีซื้อใหม่เลย
เดี๋ยวไปเอามาเห็นปะ
พูด ตลกครับ
นะ
เข้าใจเข้าใจ
พูดตลกพูดตลก
โอเคครับโอเคครับ
โอเคครับขอบคุณมากพี่
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
อยากให้
ขอบคุณมาก
พี่กับ
โอเคครับ
แนะนำร้านเราหน่อยนะครับเอาพี่ตัวแทนหน่อยเอาพี่เลยเอาพี่
พี่ FC
เอาตะเป
FC ตัวจริงเนี่ยก็ขยับหน่อย
พูด ให้ตะเปพูด
อ่ะ
แนะนำร้านเลย
ให้ตะเปพูด
ร้านยังมันนี้
โอ้ย
ฟังอย่าตื่นเต้น
จ้างแล้วเจ้า
นจปธนยศรุ่งเรือง
อย่าตื่นเต้นเอาเลย
พูดแบบไหนซะ
ศิลปิน
พูดไม่เป็น
ขอฝากร้านเนาะ
แมนบอกเล่านี่แหละ
ครับ
ครับเอาขอฝากร้าน
ร้านอะไร
นิพนธ์ออโต้คาร์ครับ เออชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับ
ถูกและดีที่นี่ที่เดียวครับ
ครับ
ไม่ทำลูกเลยโอ้ยได้การเลย ได้การมาทำไมนะครับ
นะครับ เดี๋ยววันนี้เรานะครับ
ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วมาที่ส่งรถที่จังหวัด นครพน
พนม
พนม
มนะครับ อีกแล้วนะครับ ขอบคุณพี่ชายนะครับผม
ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ
นะครับ
บ่เมาบ่เมื่อแถมมือนี่ฮะ
เออยัง
<laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าอยู่อำเภอพยัคฆ์ครับ แล้วก็จะไประยอง
ครับ
นะครับ ก็มีไปอีกนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ๆมากนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ
สวัสดีครับผม
นะสวัสดีนะครับ วันนี้ครับก็ส่งมอบนะครับโตโยต้าวีโก้เรียบร้อยนะครับ ส่งมอบความสุขให้อีกหนึ่งคันที่อำเภอเรนูนครนะครับ ใครอยากได้รถมือสองให้กดติดตามไว้ได้เลย ในช่องทางเพจนิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็ YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ บริการจัดส่งถึงหน้าบ้านแบบนี้เลยครับ จอดที่นี่เลยนะครับ สนใจกดติดตามไว้ได้เลยนะครับ ในช่องทางเพจนิพนธ์ออโต้คาร์พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ เพจนิพนธ์ออโต้คาร์ YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วต้องที่นิพนธ์ออโต้คาร์ครับ